อะโอเคครับ หลังจากไล่ F11 cap tube ท่อ low แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไล่ท่อ high ท่อนี้จะเร็วครับ ไม่ต้องกระพริบตาครับตัวนี้ เร็วมากไม่กดชัดแล้วเห็นนะ
แล้วที่ส่องอยู่นี่อะไร
อืม ชัดนะ
แล้วบอกโทรศัพท์ร้อน
อืมเปล่ากลัวเห็นไม่ชัด
โอ้เขาไม่ชัดอยู่แล้วล่ะ
อะ นะครับท่อ high นะครับ
ถ่ายทำไมจะชัด
ของตู้เย็น LG ของต้องถ่ายชัดๆหน่อยเดี๋ยวไหนบอก 4K ถ่าย 4K แค่นี้เหรออย่างนี้
อันนี้มี 8K แล้ว
อืม มาครับเอา
ซื้อใหม่เลยทั้งแบบ
ไม่ไหวไม่มีงบครับช่างโมนี่จะให้ซื้อใหม่อย่างเดียว งบประมาณนะ <laughs> งบประมาณแหมเชียร์คนเชียร์เชียร์อะโอเคครับ น้ำยาเสร็จครับ ตัวนี้มันจะ
ตรงนี้ไม่ไหวแล้วหก
ง่ายหน่อย อืมมีบ้างแหละ ให้ลองกระบอกไปกัน
ขอตัดนะครับตรงนี้
ตัดทำไมเติมสารเตรียมอัด แรงลมเรา พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก เพื่อความรวดเร็วใช้พี่บิ๊ก
อาชีวะเขาบอกห้ามใช้นี่นะ
อืมมันอยู่ที่ฝีมือครับ
ฝีมือกับประสบการณ์
อืมอัดดังๆนะครับดู
ทำแหวกแนว เราแมวมอง
อัดแล้วอัดแล้วร้อยยี่สิบพอ รอแป๊บนึงกำลังมา
โอ้โหนี่มาเร็ว เสียงชวบชุบชวบเลยร้อยยี่สิบนะครับ
อ่าตัวนี้ อืม
อุดไม่อยู่ครับ
อืม อืมตัวนี้เห็นชัดๆนะครับ
โอ้โหเหลืองอ๋อยเลย
อืม ตัวนี้มาเร็วนะครับ เร็วทันใจ แรงสั่งได้
ใครว่าคอยร้อนไม่มี
นี่
อะทำไมบอกไม่มี ไม่มีหรอก
เอาเมื่อกี้เห็นตอนเชื่อมไหม ออกออกน้ำมันออกเห็นเห็นเลย
เห็น ยังเหลืองเลย
อืมใส่ไปสีฟ้าเมื่อสามสีฟ้าแถมจะออกเร็วนะตอนนี้จะเหมือนแคปทิวเร็วทันใจ
เดียว เดียวเสร็จแล้ว
แรงสั่งได้ เดี๋ยวอีกสักรอบสองรอบ
น้ำมันมันดำอย่างนี้เลยเหรอ
ภาพนะครับ แรงสั่งได้ดำปีเลยเนี่ย
อือหือคอมมันไหม้ไปเนี่ย
ไม่ไม่ อืมโล่งเลย แรงสั่งได้แล้ว ไม่มีแล้วนะแปดสิบโล่งๆแล้วอืม
มีแล้ว
เอาละในโตอีกทีจบ
ไปยกมาเลย
ครับผมครับครับพี่นั่งถ่ายเลยครับเด็กน้องยกเองครับ
ไม่อยากด่าเนี่ย
นี่โหดจังเว้ยวันนี้ นี่
ถ้าไม่เอาผัวปะล่ะ
นั่นแน่นั่นแน่
พูดถึงเรียกเปลี่ยนเรื่องอะ
อะไรโตนะครับ
ด่าทำไม
เอาให้เป็นวิชา
อ่านตำยาไปเลยไป
ให้เป็นวิชาการหน่อย แหมช่างหนูนี่ เดี๋ยวเขาหาว่าไม่วิชาการอีก เดี๋ยวเด็กนักเรียนเขาไปทำตาม โอเครูมันใหญ่เล่นนิดเดียวก็หมดแล้วตอนนี้ก็เตรียมเชื่อม strainer ใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อมคอมเพรสเซอร์ใหม่ ก็เป็นอันจบงาน แล้วก็ vacuum ทีมา แค่นี้พอ โอเคช่างแมวขอจบแนวทางการไล่ระบบ F11 นะครับ ของตู้ side by side นะครับ LG ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมลูกค้านะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมผลงาน อาการกินคอมต่างๆนะครับ